ที่นี่โรงพยาบาลมหาราชนะครับ เราได้มาซื้ออุปกรณ์ให้คนป่วยนะครับ เรามาเยี่ยมคนป่วย บังเอิญมาเจอต้นหว้า ลูกใหญ่มากนะครับ โอ้ลูกใหญ่มาก เพื่อนอยากทาน เพื่อนอยากทานนะครับ ดูอะ เราก็เกิดไอเดียขึ้นมาทำยังไงได้กินลูกหว้าโดยที่ไม่ต้องติดดินนะครับ นี่ครับ เราใช้ขวดน้ำนะครับคริสตัล และก็มีท่อ นี่ ท่อประปานะครับ อยู่ตรงแถวนี้พอดี เราก็ได้พก cable tie มาด้วยนะครับสองอัน ตอนแรกเราใช้หลอดมันไม่ได้ผล cable tie เราติดมาสองนี่ครับ นี่ผลงาน good idea ของน้องยาครับ สุดยอดไหมครับ นี่ โอเคเอาเลยนะ ไม่ต้องติดดินนะครับ good idea good idea เออ ผมก็แปลกนะ ผมคิดได้ยังไงครับ แค่เพื่อนบอกว่าอยากกินลูกหว้า ได้เยอะเลยนะนี่ ถ้าสอยทั้งวันน่าจะเต็มถุง โอ้โห นะครับ good idea good idea ขวดน้ำคริสตัลกับท่อประปา cable tie อันหนึ่ง <laughs> เราก็ได้กินลูกหว้าหนำใจนะครับท่าน แน่ good idea good idea มีเพื่อนดีมีชัยไปกว่าครึ่งนะครับผม ยิ่งมีเพื่อนเก่งๆแบบนี้ควรรักษาไว้นะครับผม